เกิดอยู่ข้างหนทางเลยค่ะพี่น้อง ปื๊ดค่ะเมื่อกี้เนี่ย งามคักเนาะค่ะพี่น้อง จูมบักไง อืมปื๊ดเบิ่งค่ะ พี่น้องมาเก็บเห็ดดอกไคคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ แตกเหลือแหกมันค่ะ วันนี้พาพี่น้องมาเก็บเพชรบุรีนะคะ เข้าไปหากันต่อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง อืม กีเห็ดไข่ค่ะ งามๆเลยค่ะ ฝนกะลิ้นค่ะพี่น้อง <laughs> ได้สองดอกแล้วค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง ส่วนในช่วงนี้ก็สิมีแต่เห็ดดอกไข่นะคะ เห็ดดอกไข่เห็ดนาเหลียนะคะ เห็ดปวกมาที่ช่วงเดือน เอ่อตุลานะคะ นี่ก็เก็บเห็ดไข่ให้พี่น้องเบิ่งไปก่อนนะคะอย่าฝ่าวเบียกันนะคะพี่น้อง ปื๊ดค่ะเมื่อกี้เนี่ย งามคักเนาะค่ะพี่น้อง จูมบักไง อืม คุณค่ะอยู่ใต้พุ่มไม้ มีดอกกับกีหนึ่งค่ะ อุ๊บ ดอกบักใหญ่ค่ะพี่น้อง มันหล่ม เห็ดไข่ค่ะ อืม ดอกบักงามเลยค่ะพี่น้อง นี่กีมันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กีเห็ดดอกไข่ ดอกเขียวๆแหล่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ป๊าด สมางามเลยค่ะ มื้อนี้ได้ได้กีเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมคะ กี เห็ดดอกไข่ค่ะ กำลังผลขึ้นจากดินเลยค่ะ อืม โอ้ย ตายละ ปื๊ดบ้างค่ะ ที่เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง งามค่ะค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง อืม หลายค่ะค่ะ นี่ เกิดอยู่ข้างหนทางเลยค่ะพี่น้อง อยู่ซอกหินค่ะ หมด เห็ดดอกไข่ค่ะ หลายค่ะค่ะ หมามันเห่าค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กี่เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง พี่ค่ะดอกหนึ่ง อาจสิลายตาจังหน่อยเลยค่ะพี่น้อง ดอกบักแง่เลยค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะ เห็ดไข่เหลืองค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะ เห็ด ไข่เหลืองนะคะพี่น้อง เฮ้ย อืมเห็ดไข่เหลืองค่ะพี่น้อง อึ๊บ เตะเครื่องตาแล้วค่ะ ดอกบักแง่เลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกบักแง่ค่ะ อืม นี่ค่ะ อยู่น้ำกันสามดอกเลยค่ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง เบิ่งค่ะ ดอกเฮ้ยขี้ไก่กือ อืม อืม เบิ่งค่ะ เห็ดไข่ ดอกบักแง่เลยค่ะ อยู่น้ำโขดหินค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นจากดินเลยค่ะเห็ดไข่ อืม นี่ค่ะอีกดอกนึง มันอยู่นำกันค่ะ กำลังโผล่กันค่ะ เกิดข้างทางเลยค่ะ อันนี้เห็ดไข่ค่ะโอ้ย เห็ดไข่เหลือง บักหลายเลยค่ะพี่น้อง สามสี่ดอกค่ะ นี่ค่ะดอกนึง ดอกนี้มันตากแดดด้วยนะคะ เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง อุ้ย ทรงสีเทาแล้วค่ะ มันเฒ่าแล้วเห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง ดอกบักไง เบิ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะ พี่น้องอยู่นำกันเลยค่ะบักหลายดอก อุ้ยขี้ไก่กือ ขี้ไก่กืออีกแล้ว เออ ปล่อยนะ อืมค่ะ ต้องสู้รบกับขี้ไก่กือเลยค่ะ เห็ดหลาย เบิ่งค่ะ อืมเฒ่าทิ่มแล้วค่ะ ปล่อยมันซะเอาดอกน้อยๆนี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดดอกไข่ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ ไข่เหลืองค่ะพี่น้องเบิ่ง พูนค่ะดอกหนึ่ง พูนค่ะดอกหนึ่ง สี่ดอกเลยค่ะ เห็ดไข่เหลืองค่ะ เห็ดไข่เหลืองเป็นปลาเลยค่ะพี่น้อง หลายดอกค่ะ นี่ค่ะ ดอกบักใหญ่ หมดหมด เนี่ยค่ะก็เป็น ผลงานเขานะคะ เดี๋ยวยังสิเฮ็ด อี พี สองค่ะยังสิเข้าไปใหม่เนาะเห็ดมาไว้ก่อนค่ะรอบนี้ยังสิขึ้นเขานะคะอันนี้ยันยางน้ำใจนะซื่อๆนะคะ อันนี้ยางน้ำตีนเขา